ผู้หญิง
สัญญาณธงครับรอบสนามครับสัญญาณธงเขียว
เมื่อกี้เนี่ยที่ชนะผู้หญิงนะ
เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าความพร้อมในสนามพร้อมครับ ตอนนี้รถเหลืออยู่8คันครับสำหรับล้อหน้าเพชรมือใหม่ สตาร์ทออกมาแล้วครับมาดูครับ ดูโค้งแรกครับ มาดูโค้งแรก อันดับที่1ครับยังเป็นหมายเลข16ครับภูมิกิติอำไพจิตครับหมายเลข
ป้างไม่ไอ้ต้อยไม่เดินคันเร่ง
16 หมายเลข39เป็นไรครับออกสตาร์ทไม่ได้โอ้ยเสียบโค้งนอก สำหรับพนิตาประภัสสรดูครับผู้หญิงครับหนึ่งเดียวครับ เนี่ยฝุ่นเริ่มมาแล้วอ้าวภูมิกิติทำอะไรเอา ลูกนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโดนไปเต็มๆครับ โอ้ หาอะไรชื่อก่อนหายังไม่เจออ้าวภูมิกิติจะเล่นอะไรจะโชว์เหรอ สัญญาณธงครับหมายเลข39ครับจอดอยู่เลยครับ โอ้ยนำห่างๆเลยครับ สำหรับหมายเลข16ครับภูมิกิติอภัยจิตครับจาก
เดินคันเร่งเดินคันเร่ง
ประจิตและเลียทีมและตามมาด้วยหมายเลข21ครับพระสมบุญสุขครับโอ้ยนี่ทำรถมาแรงจริงๆครับเป็นเด็กใหม่จากปีที่แล้วครับขับรุ่นล้อหลังโอเพ่นครับมือใหม่ดาวรุ่งอยู่เลยครับอ้าวไปทำอะไร อ้าวเสียงจอดคู่กันทำไมไปถามกันทำไมครับให้ช่วยอะไรครับ มีอะไรช่วยไหมพนิตาโอ้โหเลี้ยวไม่เข้าจริงๆครับหมายเลข9เสียตำแหน่งไปเลยครับหมายเลข9สำหรับสุรสิทธิ์ประชุมชาติโดยหมายเลข22ครับเสียบคืนไปเลยครับพนิตาโอ้โหไม่น่าครับพรุ่งนี้ถ้ารักษาตำแหน่งได้ดีๆครับมีอันดับแน่ๆตำแหน่งที่1ครับยังเป็นหมายเลข16ครับ ภูมิกิติอำไพจิตต่อด้วยหมายเลข21ครับสุรสิทธิ์ประชุมชาติ และหมายเลข22มีอันดับที่4ครับวุฒิชัยสอนแตง และ9ครับแหมไม่น่าจะเสียหลักครับไปจอดเลยครับสุรสิทธิ์ประชุมชาติ อันดับที่4อันดับที่5ครับ เป็นหมายเลข11ครับคันนี้ครับพนิตาประภัสสรครับ เป็นผู้หญิงเดียวครับ โอ้รถเบอร์89ครับประเสริฐครับโอ้มาแบบ รถ มีปัญหาแน่นอนครับ ดูตำแหน่งที่3และ4ครับยังขับเคี่ยวกันอยู่ครับ3 4 1 2ก็ยังมันอยู่ครับมีอยู่2คู่ครับ อันดับที่1ครับ หมายเลข16ครับ รอบสนามครับ3รอบสนาม มีรถจอดเสียอยู่โค้งแรกครับอีก1คัน สัญญาณธงเหลืองนะครับเป็นสัญญาณบอกว่าข้างหน้าครับมีอันตรายครับหรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับสัญญาณธงเหลืองสะบัดห้ามแซงนะครับต้องบอกว่าเป็นกติกาที่เราวางไว้ ห้ามแซงตอนธงเหลือง คันข้างหลังครับเห็นสัญญาณธงเหลืองครับต้องระมัดระวังครับใช้ความระมัดระวัง อันดับ อ้าวนี่อ้าวเปิดด้วยครับเปิดด้วยหมายเลข89เปิดทางให้ด้วยสัญญาณของน้ำเงินครับธงฟ้าครับ ส่งสัญญาณให้แซงเลยครับหมายเลข89หลบให้ด้วยครับ
ไม่ชนไม่หรอกเนี่ยแรลลี่คอร์ส มันต้อง
1ครับยังไปเรื่อยๆครับโอ้โหแรงมากๆอันดับ3และ4ครับ3
มันไม่เปิดอ่ะ
4ยังไล่บี้กันอยู่เลยครับ3 4วุฒิชัย สายตำแหน่งให้คืนคนอื่นเขาคืนเหรอวุฒิชัย หมายเลข11ครับไม่น่าไปจอดรอครับหมายเลข11โอ้1 2ก็ยังไล่บี้กันอยู่ครับหมายเลข16ภูมิกิติยภัยจิตครับและหมายเลข21วสันต์บำรุงสุข ยังไล่บี้3 4ครับหมายเลข22วุฒิชัยสอนแตงและหมายเลข9ครับสุรศักดิ์ปทุมชาติเอาไปย่องทำไมหมายเลข22ย่องทำไม จอดรอเหรอจะรอเหรอ
ป้องดันเข้าไปดันเข้าไปโอ้ยป้องแม่ง
เอา หมายเลข 11ทำอะไรธนิตา
ตรงนั้นน่ะทุกทีเลยอ่ะมันจะแก้ไขดีวะ
หมายเลข39ที่จอดอยู่นะครับ
แล้วขายรถเลย
ประพลวงไพครับ
เสียอยู่โค้งเดียวแหละไม่แก้ดีอีก
สตาร์ทมาแล้วรถเสียเลยครับลงจากรถเรียบร้อย ลงหรือยัง3และ4ครับ3 4 5ดู3 4ครับ ถ้าคู่นี้หมุนเมื่อไหร่นะครับ
ดันเข้าไป ทันที
รับต้มไปเต็มๆอ้าวไล่ติดเข้ามาแล้วสำหรับตำแหน่งที่1และ2 รถมีปัญหาหรือเปล่า รถมีปัญหาหรือเปล่าหมายเลข16คุณกเตรถเป็นอะไร21ไล่ติดแล้วครับ ไล่ติดแล้ว21ประสานบำรุงสุข ติด เข้าสู่วัดธงตาหมากลุกครับ เป็น หมายเลข16ครับ หมายเลข16และหมายเลข21ครับอันดับที่2อ้าวดู3 4 5ครับดูตำแหน่งที่3 4 5ครับ ดูซิว่าจะยังไง3 4 5ได้ครับผ่านไปเรียบร้อยอ้าว ได้ไหมจุดทางทางตรงออกทางตรงครับสู้ไหวไม่ไหว โอ้ อันดับที่3ครับหมายเลข22อันดับที่4ครับหมายเลข9ครับ อันดับที่5เป็นหมายเลข11ครับ1 2 3 4 5ครับขับเข้ามาเลย
ต้องให้ป๋าไปฝึกลูกนิ่งอีกหน่อย
ทีม service ครับช่างเครื่องครับมารับรถได้ที่บริเวณท่านรับรางวัลนะครับ
ใจร้อน
และขับออกไปเลยครับ ตอนประชุมนะครับเราได้บีบไปแล้วนะครับเราแจ้งไปแล้ว ให้มารับที่นี่เลยครับ จอดไปแล้วต้มเรียกไปเลย
คือพวกนี้ยังไม่รู้ว่าถ้านิ่งเนี่ยจะเข้าไปใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวก็หาจังหวะแซงได้
รถรุ่นต่อไปนะครับล้อหลัง open มือใหม่นะครับให้นำรถมาจอดรอที่จุดสตาร์ทได้เลยครับ
นี่พอจะทันปุ๊บโหจะแซงเลยไง มันก็เลยเสีย
ล้อหลัง open มือใหม่ครับ เบอร์89จบไปแล้วเอาออกไปเลยก็ได้ครับ รับตรงตามหมากลุกไปแล้วครับ
แกง
อ้าวรถยกครับทำงาน ตรงจุดสตาร์ทด้วยคันหนึ่งครับ